สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อณรงค์ พร้อมจิตครับ ชื่อเล่นชื่อดองอายุ 47 ปีครับมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับโทษที
ดิ้งดองครับ
ดิ้งดอง
อุ้ยชื่อน่ารักอ่ะ
ชื่อน่ารัก
ดิ้งดองนวลน้องนั้นมาเมื่อไหร่
แล้ว
โอ้โห
ก็คือดิ้งด่องอย่างนี้เลยป่ะฮะหรือด่องอย่างเดียว
ครับเอิญดองเรียกดองสั้นๆก็ได้ครับ
อ๋อ
เรียกพี่ด่องนะพี่ด่องทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ผมเป็นช่างวาดรูปนะครับจิตรกรรมไทยร่วมสมัยครับแนวของผมคือบีบนูนแบบลายไทยแล้วก็ปิดทองครับ
ค่ะ
ครับ
เรียนมาโดยตรงเลยหรือเปล่าฮะ
ส่วนมากจะอ่านหนังสือแล้วก็ฝึกเองครับ
ครับ
แล้ว
แล้วก็ไปเรียนเสริมเกี่ยวกับลายไทยมาสักปีกว่าๆปี3 เดือนแค่นั้นเองครับ
อ๋อแล้วมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องวาดรูปทำงานศิลปะพวกนี้ได้ยังไงอะคะ
เรื่องของเรื่องก็คือช่วงอยู่ป.4 กับป.5 นี่แหละครูให้ปั้นพระพุทธรูป
ค่ะ
แข่งกันในห้องใช่ไหมครับ
ครับ
ฮะ
ทีนี้ครูจะเอาเลือกเอาองค์ที่สวยที่สุดเพื่อไปตั้งหน้าห้องให้นักเรียนไหว้พระเช้าเย็นนะครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้ผมได้ที่ 2ผมก็รู้สึกว่าพระผมสวย
ครับ อ่า
ครูทำไมเลือกให้ผมได้ที่2ทำไมไม่เอาผมไปตั้ง
โอ
อะไรประมาณนี้หลังจากนั้นผมเริ่มฝึกการแกะพระการปั้นพระ
้
เกือบทุกวันครับ
โอ้โ
อืม
อ๋อ
ห
ฝึกฝน
ทำ
ชาวบ้านมาเห็น
ค่ะ
เอ้าทำเป็นนี่เขาก็เลยมาจ้างแกะสมเด็จครับเป็นไม้ครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
ตอนนั้นได้เงินค่าจ้างเท่าไหร่ครับ
ไม้ 30 บาทครับองค์หนึ่ง
โอ
10 บาท
้
<laughs> สมัยนั้นนะครับ
อ่า
ค่ะแต่ก็โอ้โหเด็กนะแล้วหารายได้ด้วยตัวเองได้เลย
อ่า เออ
ครับ
แล้วตอนนั้นอยากรู้ว่าแบบทำไมไม่ไปเรียนทางศิลปะโดยตรง
ครับ
อืม
อ๋อเรียนไม่ได้ครับพ่อแม่ยากจนมาก
อืม
อืม
สมัยตอนนั้นพ่อแม่ ไปอาศัยที่เขาอยู่ครับสร้างกระต๊อบหลังเล็กๆครับ
ค่ะ
ครับ
บางครั้งไม่มีอะไรจะกินก็หาเก็บผักสะดงผักสะเดาไปแลกไอ้พวกปลากระป๋องจากศูนย์อพยพ
อืม
ประเทศกัมพูชาครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ใจตอนนั้นคืออยากเรียนไหมฮะพี่
อยากเรียนครับแต่ว่าไม่มีตังค์
อืม
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
ไม่เป็นไรพี่ใช้เวลาได้เลยค่ะหนูเข้าใจค่ะ
เด็กๆคิดเนาะ เราคนไทยนะแต่เอาของไปแลก ของเขมรกินนะครับ
อืม
ที่ว่ายูเอ็นเขาเอาบริจาคของมากินใช่ไหมครับ
ครับ
เลย ตัวเองเลย ต้องทำอะไรก็ได้เห็นพ่อแม่ลำบากอ่ะ ตื่นเช้าตักน้ำช่วยพ่อแม่ทุกอย่างครับตักน้ำกินสมัยมาก่อนก็ไปเป็น
ครับ
2-3 กิโลนะครับเข็นรถไป
อืม
ตื่นตั้งแต่ตี 4ก็เข็นรถไปก็ตักน้ำใส่โอ่งแล้วก็เข็นกลับมา
อืม
ก็ลำบากอยู่ครับ
ตอนนั้นใจอยากคิดทำอาชีพอะไรเป็นอาชีพหลักคะ
ผมเนี่ยชอบวาดรูปศิลปะมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเองคิดนะว่าถ้าเราทำงานศิลปะเราจะมีอิสระในการ create งานหรือสร้างสรรค์อะไรพวกนี้
แล้วทำอาชีพนี้มาเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ ทำอาชีพหลายอย่างมากครับ
อย่างเช่น
ทำอะไรมาบ้าง
ทำอะไรมาบ้างฮะ
พอจบม.3 ผมก็ไปทำงานที่กรุงเทพโรงฟอกกางเกงยีน
ครับ
ไปเป็นเซลล์บ้าง
ครับ
ไปกรรมกรแบกหามเนี่ยแบกน้ำตาลครับ
ฮะ
ค่ะ
ไปเป็นคนสวนก็ทำ เสิร์ฟอาหารที่โรงแรม
ค่ะ
ทำงานร้านอาหารขายลูกชิ้นทอด
ค่ะ
ปลาหมึกย่าง
โอ้โห
ขายขนมหวานทำทุกอย่างครับ
ในความคิดของเราคืออะไรคะที่ทำให้เราต้องทำมากมายขนาดนั้น
คือต้องเอาตัวเองให้รอดแล้วก็เพื่อจะมีเงินเหลือพอช่วยครอบครัวได้บ้างครับ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวเองไม่รอดอ่ะความฝันเรามีอยู่อ่ะ
อืม
อืม
มันก็ไปไม่ได้ครับ
อ๋อถูกต้องเลย
จริงๆแล้วผมถึงจะทำงานอะไรก็ช่างผมจะทำความฝันผมวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงครับซื้อสีซื้ออะไรมาหัดวาดรูปนี่แหละครับ
เหรอฮะทุก
เหรอ
อ่านหนังสือครับทุกวันครับ
วัน
ไม่ทิ้งเลยโอ้โห
ครับผม
โอ้เจ๋งอ่ะ
นี่ของจริงแท้ๆลำบากแค่ไหนคะตอนนั้นชีวิตที่
โอ้ยที่ลำบากสุดๆนะ คือไม่มีตังค์ครับเหลือตังค์อยู่40 บาทครับ ลูกก็ตัวเล็กอยู่ลูกก็กินนมเนาะกระป๋องละ500 กว่าบาทก็
อืม
พอดีมีรูปติดฝาห้องอยู่รูปเล็กๆครับเอาลงมาขายภาพวาดของผมวาดไว้แหละครับไปนั่งขายข้างทางครับ
อืม
ได้มาเท่าไหร่ฮะรูปนั้น
ได้มา800ครับ
โอ
โอ้ ้
ตอนนั้นเอาเงินนั้นไปทำอะไร
ซื้อนมให้ลูกครับ
500และอีก300ไปทำอะไรพี่
ก็กินอยู่นะ ซื้อกับข้าวครับ
ผ่านช่วงเวลานั้นมายังไงคะ
ต้องผ่านให้ได้ครับ เราเกิดมาจนใช่ไหมครับ ลำบากมาเยอะแยะแล้ว คือต้องสู้ครับไม่สู้ไม่ได้
แล้วเวลาที่พี่ท้อๆเนี่ยพี่ทำยังไงอะคะ
ก็มีพ่อแม่และก็แฟนครับ ที่เป็นกำลังใจครับ
อืม
เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยแกไม่เคยว่าอะไรผมแฟนก็สนับสนุนทุกทุกด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันมาครับ
โอ้โชคดีจังเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยพอเริ่มขายรูปได้เนี่ย ทำอะไรอีกคะที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหลังจากนั้น
วาดรูปนี่แหละครับมันเป็นจุดพีคในช่วงปี 49 50 51ครับ3 ปีนะ มันช่วงนั้นจะขายรูปได้ดีครับ
ส่วนใหญ่ภาพที่ขายมันเป็นภาพอะไรครับพี่
เป็นภาพแนวไทยร่วมสมัยครับ
อืม
เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มันร่วมสมัยคือไทยจ๋าเขาไม่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่ครับ
ขายอยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้
ตอนนี้ผมกลับมาอยู่สุรินทร์ครับกลับมาได้5 ปีกว่าแล้วลูกเข้าโรงเรียนครับผมทำส่งไปที่ภูเก็ตครับผมมีร้านค้าที่เพื่อนๆเขาเปิดแล้วก็เขาจะออ
อ๋อ
อืม
เดอร์มาก็ทำส่งเขาครับ
ค่ะ
อ๋อ
วันนี้ แน่นอนพี่ด่องต้องมาโชว์ความสามารถเกี่ยวกับวาดภาพแน่นอน
ครับ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ผมอยากได้ทุนไปรักษาแฟนครับ
แฟนพี่เป็นอะไรฮะ
แฟนพี่เป็นอะไร
เป็นเนื้องอกในสมองครับ เดือนที่แล้วเองไปตรวจเจอ6 เซนครับ
อ๋อ
แล้วก็มันมาคาบเส้นประสาทตาด้วย
ซึ่งถ้าผ่าจะช่วยได้แค่ไหนคะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ขอให้ หายไวๆแล้วกันครับ
ครับผม
ครับผม อยากเห็นผลงานศิลปะของพี่แล้วครับ
ครับผม
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นฝีมือศิลปะของพี่ด่อง เดี๋ยวเข้าสู่ภารกิจแรกเลย
ได้เลยครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ท่านคณะกรรมการครับเรามี ศิลปินมาขึ้นเวที Super 100 หลายต่อหลายคนแต่ว่าแนวของพี่ด่องเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นครับ
อืม
ในนี้คือสีเหรอครับ
สีครับผสมเป็น
ไม่ใช่ผู้กัน
เฉดบางรูปก็ใช้พู่กัน
คล้ายๆแต่งหน้าเค้ก
ใช่ครับ
คล้ายๆใช่ไหมคือจะนูนๆหน่อย
ครับผม ใช่ครับ
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเชิญเลยครับพี่ด่องลุยครับ
ครับครับ
นี่คือเอาแล้วใช่ไหมฮะ
เอาแล้วครับ
เอาแล้วเหรอ
<laughs>
อ๋อ
ไอ้ที่อันนั้นคือสกอตไบรท์ใช่ไหมฮะ
ครับผม <laughs>
มังกรใช่ไหมครับ
อืมรู้ขนาดนั้น
ไม่รู้ว่าจะเป็นภาพอะไรครับเนี่ย
อ้าว
การกำหนดสีลงไปนี่มีความมั่นใจในงานตัวเองมากนะครับ
ฮะ
นี่คือไม่ร่างครับ
มีคิดว่าจะแบบขายแบบออนไลน์มีไหม
ตอนนี้กำลังเปิดอยู่ครับมีลูกค้าสนใจเยอะอยู่ครับอยากให้สอนด้วยครับ
โอ้ควรทำเลยค่ะควรทำเลยพี่
เฮ้ยดีดี
อยากให้สอน
ดอง
Messenger มาเยอะอยู่ครับ แต่ว่า
มาส่ง
ผมกำลังวางแผนครับ
ไม่ใช่ครับโปรแกรม
เขาส่ง message มาเขาส่งข้อความมา
นึกว่าอ๋อ
ชื่อ Messenger ใน Facebook ฮะโปรแกรม
อันนี้ขอโทษนึกไปถึง Messenger ครับผม
เขาไม่ได้สั่งซื้อของ
ไม่ใช่ใช่ไหม
คนละอันกัน
คนละอันเนาะ
ลายเส้นมั่นใจมากครับ
แต่มันไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าเป็นสัตว์ก็ไม่ได้เป็นแบบธรรมดา
ผสมภาษาลายไทยครับ
ใช่ไหมฮะ
นอกจากรูปสัตว์รูปวิวอะไรอย่างนี้ทำด้วยไหมคะวิวทิวทัศน์
รับทำทุกอย่างครับภาพเหมือนก็ทำครับ
ภาพเหมือนก็ทำเหรอคะ
ครับ
นึกว่าครีมในขนมเบื้อง
ครีมในขนมเบื้อง แล้วเวลาแห้งมันจะหลุดไหมฮะ
ไม่หลุดครับถ้าแห้งนั้นแน่นมากเลยครับ
เหรอ เฮ้ย เคยคิดจะจัดเป็นนิทรรศการของตัวเองไหมฮะ
คิดครับแต่ว่าหลังจากอายุ50ปีก่อนครับ
ทำไมฮะ
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้ คือช่วงที่ฝึกฝนของผมครับ50ปีคือต้องเป็นมืออาชีพแล้วครับ มันจะมีเทคนิคมากมายอยู่มันอยู่ในหัวของผมแล้วครับผมไปสร้างมันขึ้นมา
โอ้อยากรอดู
โอ้ผมติดรอนะฮะอีกกี่ปีฮะพี่โทษนะ
3ปีครับ
ผู้ชายคนนี้น่าสนใจมากนะครับ
เออ
จริง
นี่วางไว้หมดแล้วเนาะ
พี่มีไอดอลไหมฮะ
มีคนเดียวครับ
คือ
อาจารย์เฉลิมชัย
คนนี้นะ เคยวาดไปแล้วมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราคิด มีไหมฮะ
มีครับ
แล้วทำไงฮะ
ใช้สีดำลบเลยครับแล้วก็ทำใหม่
มีโอกาสใช่ไหม มีโอกาสพลาดนะ
แน่นอนครับ ช่วงแรกๆนะพลาดเยอะครับ
เริ่มมีลูกศิษย์ยังฮะ
มีเยอะครับใน Facebook สอนทุกคนครับเวลาเขาสอบถามมาเราก็บอกแบบนั้นแบบนี้ครับแต่ว่าไม่ได้เก็บตังค์นะครับ
อ๋อ
เหรอ
สอนเขาทุกคน
อุ้ยใจดี
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วงานจริงๆคือต้องปิดทองอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะพี่
ใช่ครับ
แต่นี่เราขอให้ทำคร่าวๆ
เวลามันแห้ง เวลามันแห้งก็ปิดทองอีกทีหนึ่งอันนี้ ทำแบบคร่าวๆให้ดูครับ
มันเจ๋งตรงที่มันนูนอ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับเสร็จครับ
และนี่คือผลงานของด่องครับ
สวย โอ้โห
พี่
ครับ
ยังไงผลงานพี่ก็ขายได้
โอ้โห
ไม่กี่นาทีครับ
โอ้โห ป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ
ไม่กี่นาทีครับ
สวยมาก
สวยนี่ไม่ต้องลงสีอะไรยังสวยเลยนะเนี่ย
ทางคณะกรรมการครับนี่สำหรับด่องเนี่ยนี่คือคร่าวมาก
เหรอฮะ
นี่คือแค่ขั้นเริ่มต้น
ใช่ครับ
เขาจะมีรายละเอียดเยอะมากเป็นคนที่พิถีพิถันและมีอุปกรณ์เทคนิคแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ด่องครับเชิญที่โต๊ะเลยครับ ทางคณะกรรมการครับ
จ้ะ
โจทย์ที่เราจะท้าพี่ด่องเนี่ย ก็คือสร้างสรรค์งานศิลปะไทยร่วมสมัยแต่ความยากที่ว่าเนี่ยปกติ ด่องสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยกี่วันครับ
คืออย่างน้อย2 วันครับ
2 วันต้องมี
ต้องมีครับ
เราให้เวลาไม่ถึงวันครับ เราให้เวลาอยู่ระหว่าง 8-10 ชั่วโมง
ครับ
ต้องสร้างสรรค์งานที่เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ยทั้งสตูดิโอต้องร้องอู้หู ถ้าเขาร้องอ้าหานี่ไม่ผ่านเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้ เปิดมาร้องว้าวไม่ได้เลยต้อง
ว้าวไม่ได้ด้วย
อู้หู
โอ้โห
เอ้เหไม่ได้
ละเอียดซะด้วย
ลุ้นตรงนี้ลุ้นตรงนี้
ครับผม
เราบันทึกภาพการสร้างสรรค์ผลงานของพี่ด่องไว้ล่วงหน้าแล้วครับเชิญครับ ระยะเวลาในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ทีมงานบอกว่า ราวๆ 9-10 ชั่วโมงครับ
โอ้โห โอ้โหเทคนิค
นี่คือเกรียงใช่ไหมครับ
เห็นแบบเกรียงเกรียง
ใช่ครับเกรียงปาดครับ
อู้มันมี texture เลยอ่ะอุ้ย
โอ้
นี่ให้มีพื้นผิว
โอ้เทคนิค
ใช่ครับ
อุ๊ย
นี่คืออะไรครับ
แผ่นเงินครับ
โอ
อ๋อ
้ เทคนิคเยอะมากเลยอ่ะ
ติดเงิน แล้วนี่คือ
แผ่นทองแดงครับ
ทองทองแดง
โอ้ อ๋อแล้วเราเกลี่ยแล้วเขาแตกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่แสดงว่าเขาบางมาก
ใช่ครับ
นี่คือดูดหรือเปล่าครับ
ดูดเศษ
อ๋อแล้วเนี่ยครับ
แผ่นทองครับ
ทองคำเปลวครับ
ครับ
อู้
แต่เป็นทอง
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
วิทยาศาสตร์
อ๋อเป็นทองวิทยาศาสตร์ให้สีทองนะครับ
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ๊ยอยากดูอ่ะ
เอาแล้ว
แค่ส่วนประกอบ มันก็น่าดูแล้วนะ
จริง
อย่างที่เราบอกกันนะครับเมื่อนำมาปรากฏแก่สายตาท่านผู้ชมแล้วถ้าเขาไม่ร้องอู้หู เราก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ
ครับผม
อู้หูเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ลุ้นไหมครับ
ลุ้นครับ
ไปครับลุ้นพร้อมๆกันครับทีมงานครับเชิญครับ นี่คือผลงานการสร้างสรรค์ในเวลาที่จำกัดนะครับ 9 ชั่วโมงกว่าครับ และผลงานศิลปะไทยร่วมสมัย ของพี่ด่องก็คือชิ้นงานนี้ครับ
โอ้ย ขนลุก โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ โอ้
อุ๊ยสวยมาก
พี่ด่องครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับพี่ด่องเชิญครับ
ราคาผมบอกเลย
โอ้โหท่านคณะกรรมการครับ จริงๆแล้วส่วนพิเศษเนี่ยมองตรงไม่เห็นครับต้องมองจากด้านข้างด้านข้างเห็นเลยว่า ภาพงานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยมีความพิเศษที่ความนูนครับทำไมถึง คิดสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
เพราะว่าเราเป็นคนไทย คนไทยก็คือศาสนาพุทธครับเลยเอาพระมาเป็นตัวแทนครับ แล้วก็นาคปกนี่คือเป็นปางประจำวันเสาร์คนที่เกิดวันเสาร์ครับ
ครับ
พอดีแฟนผมเกิดวันเสาร์ผมก็เกิดวันเสาร์ลูกก็เกิดวันเสาร์ด้วยครับ
โอ้ นี่คือ
ครับ
คลื่นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือดอกบัว
ใช่ครับ
ดอกบัวนี่อยากจะสื่ออะไรครับตรงนี้
อยากสื่อถึงความหลุดพ้น
อ๋อ
ความสวยงามครับ
ครับ
ครับ
ภาพนี้ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
ปกเกล้าครับ
ปกเกล้าครับ ท่านคณะกรรมการครับ เวลาในการสร้างสรรค์งานของพี่ด่องเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณร่วมๆ10 ชั่วโมงทีมงานบันทึกภาพทั้งหมดไว้แล้วนะครับเรามาชมพร้อมๆกันอีกครั้งครับ เชิญเลยครับ
อื้อฮือ
ขั้นตอนการติดวัสดุพิเศษครับ นี่คือนาคนะครับ นี่คือระบายสี นี่ส่วนสีทองนะครับ
อื้อฮือ
โอ้โหรายละเอียด อ๋อนี่คือวาดเพิ่มนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือใช้กี่เทคนิคครับ
เยอะครับมีปาด บีบขูด ปะ แปะ
โอ้โห
แล้วก็พื้นแตกครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้โหวิจิตรจริงๆวิจิตรจริงๆครับขอบคุณมากครับพี่ด่องครับตรงกลางนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ ผู้ชายคนนี้ผ่านอะไรมากมายในชีวิตเขาก้าวข้ามทุกอุปสรรคเพื่ออยู่กับสิ่งที่เขารักนั่นก็คือการสร้างสรรค์งานศิลปะครับทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับพี่ด่องครับ
ใครก็ตามที่ดูอยู่ตอนนี้หนูอยากให้พวกเรารู้ว่าทุกคนมีข้อจำกัด มีเงื่อนไขด้วยกันทั้งสิ้น ที่จะทำตามความฝัน แต่สิ่งหนึ่งที่มันเจ๋งมากของพี่คือพี่ไม่เคยทิ้งความฝันของพี่เลย พี่ต้องทำบนความจำเป็นเพราะพี่มีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงมีลูกมีครอบครัวที่ต้องดูแลพี่ก็ทำงานแต่ในขณะที่ทำงานพี่ก็มีความรักของพี่ที่พี่ต้องเลี้ยงของพี่ไว้ด้วย
ครับผม
แล้วพี่ทำมันได้ดีมากค่อยๆสั่งสมสั่งสมสั่งสมวันนี้สิ่งที่เราเห็นมันคือทั้งชีวิตของพี่อะที่พี่สะสมสิ่งนี้เล็กๆๆๆๆจนมันกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาให้พวกเราได้เห็น เราทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ถ้าเราเลือกที่จะรักและซื่อสัตย์กับสิ่งที่เรารักจริงๆอย่างที่พี่เป็นขอบคุณมากๆค่ะพี่ด่องขอบคุณที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้เรานะคะขอบคุณค่ะ
ท่านกรรมการครับพี่ด่องมารายการวันนี้ครับความฝันคืออยากได้งบประมาณเพื่อไปดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองซึ่งเพิ่งตรวจพบเมื่อประมาณเดือนที่แล้วครับ นี่คือความฝันของพี่ด่องครับทั้ง3ท่านครับ
ไม่ใช่แค่จะให้ใน แค่งบประมาณนะคะ ขอให้กำลังใจขอให้คุณพระ ปกเกล้าคุ้มครองภรรยาของพี่ด่องด้วยนะคะ
ครับผม
พวกเราทั้ง3คนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
พี่ด่องครับ ผมแจ้งเรื่องความสามารถ แจ้งเรื่องราวชีวิตของพี่ด่องที่ผ่านมาทั้งหมดรวมทั้งความฝันในวันนี้ไปยังผู้ใหญ่ King Power ถ้ารู้สึกชื่นชม
ครับผม
แล้วก็ฝากกำลังใจให้พี่ด่องรวมทั้งงบประมาณในการดูแลภรรยาขอให้หายเร็วๆนะครับ
ครับผม
มีงบประมาณให้กับพี่ด่องในการนี้ 45,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
วันที่ตั้งใจจะติดต่อมาที่รายการนะครับวันนั้นคิดอะไรอยู่ครับ
มีจุดมุ่งหมาย2อย่างครับคือ อยากได้งบประมาณไปรักษาภรรยาแล้วก็เห็นรายการของพี่ซุปนี่ให้แรงบันดาลใจสำหรับทุกๆคนก็เลยอยากเอาตัวเอง มาเป็นแรงบันดาลใจให้ เด็กรุ่นหลังๆได้มีกำลังใจทำอะไรสิ่งที่ตัวเองรักขึ้นมาอีกครับผม
และวันนี้พวกเราก็ได้สิ่งนั้นจริงๆครับเราได้แรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมจากพี่ด่องครับ
ครับ ครับ
พี่ด่องครับ แฟนเราเวลาเราเรียกเขาเราเรียกว่าอะไร
เรียกตัวเองครับ
เรียกตัวเอง
ครับ
เชื่อว่
ตัวเองจะไปไหนตัวเองจะกินอะไรอ่ะประมาณนี้ครับ
าตัวเองตอนนี้น่าจะดีใจ
ครับผม
ที่พี่ด่องทำสำเร็จ อยากจะบอกอะไรกับภรรยาที่เรารักที่สุดคนนี้ครับ
ครับ
พูดผ่านกล้องเนี่ยสมมุติไม่มีใครอยู่เลยนะ
น้องอ้อยครับพี่ทำให้ตัวเองได้สำเร็จแล้วนะครับ ตัวเองจะได้ไป รักษาโรคเนื้องอกในสมองให้หายครับ รักนะ หมูอ้วนรักนะจุ๊บจุ๊บรักมากเลยครับ
นะหมูอ้วน หมูอ้วน
ทางคณะกรรมการครับวันนี้ไม่เพียงแค่ผลงานที่สร้างความตื่นตะลึงนะครับแต่เรื่องราวในชีวิตก็เป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมขอบคุณจริงๆนะครับที่มารายการของเรา
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับอัจฉริยะเกินร้อยของเรานะครับ พี่ด่องครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้ น้องอ้อยหายเร็วๆ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ด่องครับขอบคุณครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ